สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นะครับผมหลายๆคนเนี่ยคงจะแบบ ส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยนะครับผมก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ นะโอเคเดี๋ยวเรามาดู Bitcoin เลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมอย่างเต็มที่นะครับผมสามารถดูได้ที่ Membership ได้นะครับผมกาวคริปโต /join นั่นเองนะครับผมโอเคมาเรามาดู Fear Indicator ก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี้ยมันลงมา 8 นะครับผมลงมา 8 ต่ำกว่า 10 อีกนะเว้ยคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะลงมาเพียงแค่ 10 เท่านั้นนะครับผมแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันลงมาถึง 8 เลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วดู history ของเขานะครับผมแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> สองตาปากสองปากเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมาเนี่ยนะครับผมคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าคนเนี่ยกลัวสุดขีดเลยนะครับผมต่ำกว่าช่วงประมาณปีที่แล้วอีกเนี่ยใช่ไหมแล้วก็จะมีต่ำกว่า 10 ใช่ไหมตอนนี้คือ 8 แล้วโอ้โห คือแบบคนที่กลัวแบบเจ้าเข้าอ่ะสั่นได้เลขสั่นเลยนะครับผม <laughs> นะโอเคสำหรับในวันนี้นะครับผมเปิดฉากมาก็เป็นสีแดงแล้วนะครับผมอันนี้เป็นช่วงประมาณสัก4 โมงแล้วนะครับผมคือเมื่อเช้าไม่ตื่นนะเพราะว่ารู้สึกป่วยๆไงไม่รู้นะครับผมแพ้พริกอะเนาะกินพริกเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็แอะตัวร้อนเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 วันเนี่ยก็จะมีการพบว่ามันยังเป็น sideway อยู่นะครับผมก็ขึ้นมาลงมาประมาณนี้แหละไม่ได้ไปไหนนะผมแล้วก็มาดู time frame 4 ชั่วโมงกันดีกว่านะผม time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่าไอเนี่ยนะครับผมมันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปนี้จริงหรือเปล่าและตรงเส้นนี้นะครับผมมันจะรับได้หรือเปล่านะผมซึ่งมาเขียวมาหน่อยนึงเรียบร้อยนะผมตอนนี้คือมันมาคลานเส้นตรงประมาณแถวๆนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่คลานเส้นตรงนี้นะมันก็จะรอดนะครับผมแต่ทีเนี้ยโอกาสที่มันจะลงมาค่อนข้างที่จะสูงกว่าขึ้นนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัว RSI เนี่ยมันก็เริ่มที่จะโค้งแล้วเห็นป่ะโค้งลงก็มีโอกาสที่จะอันเนี้ยเป็นการแบบ sideway เล็กน้อยปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องรอกันดูต่อไปนะครับผมซึ่งแนวรับของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก285นะครับผมซึ่ง 285 เนี่ยอาจจะลงมาย่ำมาอีกทีนึงแต่ว่าด้วยสันดานแล้วเนี่ย มันเคยทิ้งไส้ไปตรงไหนนะผมมันจะกลับมาตรงนั้นเสมอเลยนะผมเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยเนี่ยตอนนี้คือเรามองที่253นะครับผม253เนี่ยก็จะเป็นแนวรับอีกหนึ่งแนวที่เราสามารถดูได้นะผมว่าเนี่ยมันจะลงมาตรงนี้ก่อนนะผมแล้วค่อยเด้งขึ้นกันไปนะ เพราะว่าตอนนี้นะผมถ้าเกิดว่าเรามาดูเส้น EMA เนี่ยมันก็เริ่มที่จะกระจุกตัวแถวๆบริเวณสัก 50 แล้วนะครับผมเส้น EMA 50 เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่สำคัญมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ ขาลงเนี่ยก็คือมันจะอยู่ใต้ 50 นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเป็นไซเคิลขึ้นนะครับผมมันก็จะอยู่เหนือ 50 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น ขาขึ้นใหญ่นะครับผมก็ cycle ใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่เหนือ 200 เสมอนั่นเองนะครับผมโอเค ตามนั้นนะครับ เรามาดูตรงฝั่งของ stable coin กันดีกว่านะครับผม stable coin เนี่ยก็เริ่มทำการฟ้องนะผมมันฟ้องว่าอะไร ฟ้องว่าเอ้ยเนี่ยมันกำลัง sideway อยู่นะ เออ sideway อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามันชนเส้นตรงนี้แล้วลงมานะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับชาวคริปโตเนียนนะครับผม อันนี้มีแค่นี้ ส่วน Bitcoin นะครับผม Bitcoin เองเนี่ยก็จะเริ่มที่จะมีการแบบ sideway นะครับผม sideway แถวๆนี้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันมีการแบบ sideway เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าเงินเนี่ยจะเข้าในเอาคอยเยอะกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็ลองดูกันต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีการเอา Bitcoin เนี่ยไปซื้อเอาคอยเมื่อไหร่นะครับผมตัวเนี้ยมันจะเริ่มร่วงนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการร่วงเนี่ยมันก็จะลงมาถึงประมาณสัก 43 44 อะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ตอนนี้คือมันเริ่มมีการปกครองในระดับครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่เป็นการปั๊มของ Bitcoin นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ Bitcoin เนี่ยมันจะต้องขึ้นก่อนเสมอนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยถ้าสังเกตดูนะผมเส้นเนี่ยมันจะขึ้นไปนะผมแต่ว่า RSI มันลงเนี่ยแสดงว่าความแข็งแรงของการขึ้นรอบนี้นะผมมันเริ่มที่จะซบเซานะครับผมมันจะเดี๋ยวมันก็จะร่วงลงมานั่นเองอ้าวข้ามมาดูฝั่งของ DXY ก่อนเลยนะผม DXY เนี่ยดูฝั่ง 1 วันนะครับผมโอเค วันที่แล้วนะครับผมมันก็ปิดมานะครับผมเป็นสีแดงๆ เริ่มที่จะมีการลงมาแล้วนะครับผมตอนนี้คือสิ่งที่เราจะสามารถลุ้นได้ก็คือว่ามันจะต้องร่วงเกินช่วงประมาณสัก103ก่อนนะครับผมซึ่งประมาณถ้าเกิด103เนี่ยมันจะเริ่มมีการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนั่นเองนะผมไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นทองเป็นคริปโตอะไรพวกนี้นะผมถ้าเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยนะผมหลุดลงมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณดีที่ว่าของพวกนี้มันจะขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะเริ่มอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆเพราะว่าอัตราของการเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะเริ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็รอดูว่า cycle เนี้ยมันจะจบตรงไหนนะครับผมของ XDY นะครับผมหรือเงินของเจ้าตัวสกุลดอลลาร์สหรัฐนั่นเองโอเคเรามาดูฝั่งของ altcoin กันดีกว่านะครับผม altcoin market cap นะครับผมตอนนี้เราต้องดู4ชั่วโมงนะครับผมดู1วันนี่ยังไม่เห็นอะไรนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมอันนี้ตามที่ผมคาดไว้นะผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเอาอยู่ใช่ไหมตรงนี้แหละมันก็จะเป็นโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะผมแล้วก็เส้น EMA 50เนี่ยมันจะเริ่มลงมารับเรียบร้อยนะครับผมก็ดูไปสักประมาณสักวันนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่มันแบบประมาณนี้หรือไม่ก็เลือกลงประมาณนี้นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเลือกลงเนี่ยก็ประมาณ437 billion นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นไปถึงประมาณ521 520 billion นะครับผมเนี่ยประมาณนี้แล้วเรามาดูกันต่อไปว่าพอเมื่อถึงตรงนี้แล้วนะครับผมสถานการณ์ของเอาคอยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมแต่ว่ากราฟในส่วนตัวของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องเลือกลงตัวพื้นฐานดีๆนะครับผมยัง ตัวนี้นะครับผมโซลาร่านะครับผมโซลาร่าเป็นตัวหนึ่งที่พื้นฐานดีนะครับผมพื้นฐานดียังไงเหรอก็คือ เอาด้วยความที่ว่าคริปโตเนี่ยมันเป็น decentralized ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยเขาใช้ความเป็น centralized เนี่ยมาช่วยดูแลของตัวนี้นะผมทำให้รูปร่างหน้าตาเนี่ยจะไม่เหมือนเจ้าลูน่าเลยนะครับผมซึ่งลูน่าเนี่ยมันเป็น decentralized 100%คนก็เลยฮิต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 แล้วก็ระเบิดคามือไปอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เป็นการขึ้นแบบ rising wedge นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามันโค้งมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแหกเส้นนี้มานะครับผม 47 ดอลเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับผมก็ 47 45 ดอลนะถ้าเกิดว่าอยากจะรับไม้หนึ่งนะผมณเวลานี้นะหรือถ้ามาเห็นเลยตอนนี้นะผมก็จะให้รับลึกๆช่วงประมาณสัก 45 นะครับผมแล้วก็ไม้แก้อยู่ที่ 33 นะครับผมประมาณนั้นเนาะส่วน EGLD นะผมก็คล้ายกันเลยนะครับผมก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องของกลต.ไม่มีเรื่องของปัญหากฎหมายใดๆเลยนะครับผม EGLD เนี่ยก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าเริ่มพยายามที่จะเข้าสู่ของการ boost ตัวเองนะผมเพื่อพัฒนาต่อไปนะผมซึ่ง chain ของเขาเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเริ่มทำการพัฒนาตัวเองแล้วนะผมโอเคถ้าพูดถึงตัวกราฟเองเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมชนมาเรียบร้อย100ดอลใช่ไหมอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะถ้าเกิดว่า100ดอลตอนนี้นะผมมันไม่ขึ้นไปไม่ได้นะผมตอนนี้ RSI มันก็ขึ้นสูงด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยการย่อของมันเนี่ยจะต้องมีนะผมการย่อในรอบนี้นะผม84ถึง76อาจจะมาถึงก่อนก็ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นการ sideway แบบนี้เลยก็ได้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปว่าเจ้าตัวเส้นตรงนี้นะผมมันจะแหกเส้นตรงนี้หรือแหกเส้นข้างบนนะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมอย่าใจร้อนนะส่วนของทางด้าน AVAX นะครับผม AVAX เองเนี่ยก็เป็นตัวที่ run อะไรหลายๆอย่างนะครับผมอย่าง stablecoin เนี่ยที่เขาใช้นะครับผมเขาไม่ใช้แบบ stablecoin ตัวเองนะแล้วก็เอาตัวเองไปค้ำแต่ว่า stablecoin ของเขาเนี่ยคือการเอา USDT เนี่ยมา run บน chain เขานะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะผมที่ผมยังไม่ได้ list มานะดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยพอสมควรโอเคเราเห็น neckline ข้างบนแล้วนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปด้านบนตรงนี้นั่นเองนะผมแล้วก็แนวรับณเวลานี้นะผมเขาเริ่มที่จะบีบตัวเองลงมานะผมบีบตัวเองลงมาปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้ก็เป็นการดีเหมือนกันนะผมที่มองไว้แล้วว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นตัวนะครับผมเคลื่อนตัวไปข้างบนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเคลื่อนตัวไปข้างบนเราก็จะลองไปนะครับผมก็เป้าของมันนะผมจะอยู่ที่ประมาณ50 54ถึง55 ดอลเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นรอบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันลงนะครับผมมันลงก็จะประมาณสัก23 24 ดอล22 ดอลประมาณนี้นั่นเองนะเราต้องดูก่อนนะครับผมว่า มันจะขึ้นบนหรือลงข้างล่างนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดตามหลักของการ follow นะผมมันต้องแหกขึ้นมาก่อนแล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้แล้วเราค่อย short อะไรแบบนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าฝั่ง long ใช่ป่ะถ้ามันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บลงมาฐานตรงนี้ปุ๊บแล้วค่อยๆ long ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากเสี่ยงเองเลยนะผมณเวลาเนี้ยผมให้แนะนำว่าเป็น long นะผมเพราะว่า long เนี่ยน่าจะโอกาสเยอะกว่า short นั่นเองนะผมshort ก็นี่เลยนะผม11ตรงนี้ก็จะอยู่เนี่ย risk reward ratio จะอยู่ที่ประมาณ 5.8 นั่นเองนะผมถามว่ากาวไหมมันก็บ้างนิดหน่อยนะผมตามสไตล์ของช่องกาวคริปโตนั่นเองนะครับผมเงา งอ <laughs> โอเคต่อมาเป็น Rose นะผม Rose เนี่ยถ้าเกิดว่ามันทะลุผ่านตรงนี้นะผมทะลุผ่านตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไปถึงช่วงประมาณ 0.146 นั่นเองนะผมแล้วตรงนี้นะผมเราก็มาลุ้นกันนะผมว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่าแต่มองว่ามันน่าจะลงมาถึงประมาณสัก 0.063 นั่นเองนะครับผมก็ตามกราฟอะเนาะส่วนกาล่านะผมก็ตอนนี้เสียวเหมือนกันนะผมลูกผีลูกคนเนาะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะผมผ่านตรงนี้มาลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะมาเจอแถวๆประมาณ 0.65 นะผมเต็มที่เลย 0.045 อะไรอย่างนี้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับผมนี่ก็ชนตรงนี้แล้วก็มาช่วงประมาณ 0.14 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ตามเส้นเหลืองนะถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นตรงนี้นะผมเส้นตรงนี้แถวๆประมาณ 0.16 เนี่ย มันก็จะเป็นขาขึ้นแล้วแหละนะครับผมรอบนี้นั่นเอง โอเคต่อไปเป็น Ape นะผมหรือเหรียญลิงนั่นเองนะผมซึ่งเหรียญลิงตอนนี้นะผมก็มองได้เลยว่าตอนนี้เขาทำ lower low เรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือจุดที่เขาเนี่ยจะต้องยืนอยู่ให้ได้แต่ปรากฏว่าไม่สามารถยืนได้นะผมเขาก็จะกลายเป็น lower low หรือขาลงนั่นเองนะผมนี่ขาลงนะครับผมลงมาปื้ดลงนี้เลยนะครับผมโอเคสิ่งที่มันทำณเวลานี้นะผมคือ lower low ใช่ไหมแล้วมีการ oversold lower low oversold อีกต่างหากนะผมซึ่งตรงนี้นะผมเขาจะต้องมาทำฐานในบริเวณแถวๆช่วงประมาณสัก 7.2 นะผมนะบริเวณแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการทำฐานนั่นเองนะผมซึ่งการทำฐานตรงนี้นะผม ถ้าทำไม่อยู่เนี่ยก็จะลงมา เพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลงไปถึงไหนนะมันเป็นแดนสนธยาเลยนะผมอันนี้ก็ต้องระวังไว้นั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราวัด Fibo เลยนะผมเป็น trend base นะผมเราก็ลงมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ ยืดสักหน่อยนึงนิดนึงนะครับผมเราก็จะเห็นว่า จุดต่ำสุดที่มันสามารถลงมาได้นะผมก็คือประมาณช่วงสักประมาณ0 1.139 นะครับผมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะผมแต่ว่าการลงมาช่วงประมาณ 4.56 ดอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่เลวเลยนะครับผมสำหรับการลงรอบใหญ่ของมันนั่นเองนะครับผมนี่ C อันนี้อาจจะจบแล้วก็ได้นะผมการลงตรงนี้นั่นเอง นะไม่มีอะไรนะครับผมโอเคก็จบกันไปนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเน้นเรื่องของ fundamental ซะส่วนใหญ่ณเวลานี้นะผมเพราะว่ามันกราฟมันเป็นขาลงอะเนาะเราจะต้องมาดูกันว่าตัวไหนเนี่ยมันพยายามที่จะสามารถขึ้นได้นะผมมีโอกาสที่ขึ้นสูงนะผมคือก็ซื้อตัวนั้นแหละนะครับแล้ว ตัวที่เป็นรองๆเนี่ยเราก็ต้องแค่หยอดหยอดไปนะครับผมไม่ต้องไปลงเยอะนะครับผมโอเคแล้วใครที่อยากสนับสนุนผมนะผมฝากกด Membership เลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าไม่มี Membership เนี่ยผมอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับผมนะ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆหมวหมวหมว